สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สำหรับวันนี้ครูป๊อปจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการอ่านคำควบกล้ำค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย อันดับแรกนะคะเด็กๆ เราต้องมารู้หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้กันนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องรู้จักความหมายของคำควบกล้ำก่อนค่ะ สอง เราจะต้องฝึกอ่านคำควบกล้ำแท้ สาม เราจะต้องฝึกการอ่านคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ และสุดท้ายคุณครูก็จะมีเกมมาทดสอบเด็กๆ เพื่อวัดความเข้าใจกันค่ะ คำควบกล้ำคืออะไร คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงต่อกันและใช้สระเดียวกัน มีสองชนิดนะคะ ได้แก่ หนึ่ง คำควบกล้ำแท้ สอง คำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามารู้จักคำควบกล้ำแท้กันเลยค่ะ คำควบกล้ำแท้คือคำที่มีพยัญชนะรอเรือ ลอลิง วอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวหน้า และผสมสระเดียวกัน เมื่ออ่านจะต้องออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกันนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูพยัญชนะต้นควบที่ควบกับรอเรือนะคะเด็กๆ ก็คือกอไก่ควบกับรอเรือ ขอไข่ควบรอเรือ คอควายควบรอเรือ ตอเต่าควบรอเรือ ปอปลาควบรอเรือ และพอพานควบรอเรือนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า มะกรูด ขรุขระ ปรักปรำ ตรากตรำ และคำว่าพรั่งพรูนะคะ ต่อมานะคะ มาดูพยัญชนะต้นควบที่ควบกับลอลิงกันนะคะเด็กๆ ประกอบไปด้วยกอไก่ควบลอลิง ขอไข่ควบลอลิง คอควายควบลอลิง ปอปลาควบลอลิง พอพานควบลอลิง และผอผึ้งควบลอลิง ตัวอย่างเช่น กลับกลอก ของขลัง เปลี่ยนแปลง คลุกเคล้า พลุกพล่าน เผาผลาญนะคะ ต่อมานะคะ มาดูพยัญชนะต้นควบกับวอแหวนกันต่อเลยค่ะ ประกอบไปด้วยกอไก่ควบกับวอแหวน ขอไข่ควบกับวอแหวน และคอควายควบกับวอแหวนนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า กวัดแกว่ง ไกวเปล ไขว่คว้า ขวัญขวาย และความคิดนะคะ เมื่อเราได้เรียนรู้จากคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้คำควบกล้ำไม่แท้กันต่อเลยค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง อ่านออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งเพียงตัวเดียว สอง อ่านออกเสียงเป็นเสียงอื่นค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ อ่านออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งเพียงตัวเดียว คือ เมื่อพยัญชนะรอเรือตามพยัญชนะจอจาน ซอโซ่ สอสลา สอเสือ จะไม่อ่านออกเสียงรอเรือ ยกตัวอย่างเช่น คำว่า จริง ไซ เศรษฐี สร้าง อาสม คำควบกล้ำไม่แท้ อ่านออกเสียงเป็นเสียงอื่น คือ รอเรือ ตามทอทหาร แล้วออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่ ยกตัวอย่างเช่น คำว่า ทราย ไซ ทรง พุทรา และอินทรีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูข้อควรระวังกันค่ะเด็กๆ มีบางคำที่รอเรือตามทอทหาร แล้วไม่ได้ออกเสียงเป็นซอโซ่ แต่ออกเสียงเป็นเสียงควบของพยัญชนะนำทั้งสองตัว ยกตัวอย่างเช่น คำว่า นิทรา จันทรา อินทรา สุนทรา นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการอ่านคำควบกล้ำกันไปแล้วนะคะ เด็กๆมีความเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีเกมมาทดสอบความเข้าใจของเด็กๆกัน จะเป็นเกมอะไรนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ เกมทดสอบข้อที่หนึ่ง คำใดอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำแท้ ระหว่างคำว่าแคว้น และคำว่าเศร้า คุณครูจับเวลา สิบ วินาทีค่ะ เริ่มค่ะ เรามาดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ เฉลยคำว่า แคว้นนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันใช่ไหมคะ เกมทดสอบในข้อที่สอง คำใดอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำแท้ ระหว่างคำว่า มัดซี และคำว่า ขวัญ จับเวลาค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ เฉลยก็คือคำว่า ขวัญนั่นเองค่ะ ข้อสาม คำใดอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ระหว่างคำว่า กราบ และคำว่า พุทรา จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ เฉลยนะคะ คือคำว่า พุทรานั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อที่สี่ คำใดอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำแท้ ระหว่างคำว่า ไซ และคำว่า จันทรา จับเวลานะคะ เฉลยนะคะ คือคำว่า จันทรานั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า คำใดอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ระหว่างคำว่า สร้าง และคำว่า โปรด จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ เรามาดูเฉลยข้อที่ห้านะคะ เฉลยก็คือคำว่าสร้างนั่นเองค่ะ และเกมทดสอบข้อสุดท้ายนะคะ คำใดอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ระหว่างคำว่าเพลง และคำว่าจริง จับเวลานะคะ สิบวินาทีค่ะเด็กๆ เฉลยก็คือคำว่าจริงนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าจริงเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เล่นเกมทดสอบความเข้าใจกันไปแล้ว เด็กๆคนไหนตอบคำถามคุณครูถูกทั้งหกข้อบ้างเอ่ย แสดงว่าเด็กๆตั้งใจเรียนกันใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูฝากให้เด็กๆตั้งใจเรียนและหมั่นทบทวนบทเรียนเป็นประจำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ